สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับเกม Roblox Map Toilet Tower Defense นะครับ ผมไม่พูดผิดนะครับ เปล่า <laughs> หลังจากที่ ไม่ได้เล่นนานมากครับ map นี้ แล้วผมเป็น วี ไอ พี นะครับ ก็แบบซื้อไว้นานแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เคย ได้มาชงมาชงมาเช็คมาเช็คมาชงกับ map นี้สักทีนะครับ เขามีแบบ มาเอา วี ไอ พี ได้เอาแบบเขาเรียกอะไรล่ะโบนัสโบนัสเพชรใช่ไหมครับ ผมไม่ได้เข้ามาเลยครับ คิดเอาแล้วกันนะครับ <laughs> ก็เลยคราวนี้ก็เลยจะเข้ามาครับ ก็แบบปล่อย เอ เอฟ เค ไว้นะครับ แล้วก็ จะมาเอาโบนัสที่แบบว่าต้องเช็คทุกสี่ชั่วโมงด้วยนะครับเนี่ยครับ วี ไอ พี Reverse นี่ครับ กด เออ เป็นธรรมเนียมของแบบนี้นะครับ ที่เราเข้ามาเราจะต้องเจอคนเทรดนะครับ หรือกดเดลนั่นเอง เขาจะทำการโชว์ของของเขานะครับ แต่เขาจะไม่ให้ฟรีนะครับ เขาจะบอกว่านาย เธอ ขอของหน่อย ขอของหน่อย ขอไททัน อัปเกรดหน่อย หารู้ไหมว่า ผม ผมไม่ได้ มาเล่นแบบนี้นานนะครับ ดังนั้นตัวก็จะ <coughs> มีเท่านี้แหละครับ ดังนั้นผมว่าเห็นไหมครับ ผมก็ซื้อไททันคาเมล่าเออไม่ใช่ ซื้อไอ้ตัว Shield Cameraman เลยครับ ถ้าเรียกผิดขออภัยนะครับ เห็นว่าเขาโหดนะครับ การสตงสตัง stun ได้นะครับ ก็เลยจะมาลองดูนะครับ เห็นว่าเป็นตัว late game นะครับ เพราะว่า มีน้องได้มาบอกครับ ผมก็ลืมชื่อเขา เขาก็จะเล่นแบบนี้ประจำครับ จนเทพแล้วมั้ง ตัวก็เอาไปคงไปขายตามเว็บมาละ ไม่บอกชื่อหรอก <laughs> นี่ครับ ผมก็ทำการกดซื้อนะครับ สองเก้าเก้า Robux นะครับ กับคนไม่ยอมซื้อนะครับ ซื้อกับเกมนี่แหละ อ่า ตัวผมก็มีเท่านี้ครับ นี่ ไอ้โกลีมอดตึ๊ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ย เอา เอา อ๋อ อันนี้ดีเลย โอ้ ห้องนี้ ping เยอะนี่ ขนาดมีแต่คนไทย เออ ผมไม่ได้กดเช็ค ping ครับ คือแบบไม่ได้เล่นนานมากนะครับ ดังนั้นก็จะเอา minion มานะครับ ปรากฏว่า พอผมกด minion ด้วยที่ไม่ได้เล่นนานไม่ได้ศึกษามานะครับ บ้านก็ <laughs> บึ้มก่อน บึ้ม คอยดูนะครับว่าจะบึ้มยังไง เดี๋ยวไปดูกัน โดยที่ว่าผมลองไอ้โล่ชิวนะครับ แบบลองสร้างมาก่อน มันไม่ใช่ฮีโร่แบบเก่งตั้งแต่แรกนะครับหมายถึงแบบ ต้นเกมหน่อย ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮีโร่พูดผิด unit ที่ต้นเกมโหดนะครับ แต่จะ เด่น เรื่องการ late game ครับ เนี่ย ผมก็ ฟังน้องเข้ามาครับ ผมก็แบบ เฮ้ย ไม่เชื่อ จัดตั้งแต่แรกนี่ละ ผลปรากฏว่าดูนะครับ ดูนะครับ <laughs> เออเสียงผมแหบขออภัยด้วยนะครับพอดี เพิ่งหายจากอาการเจ็บคอนะครับ เสียงก็จะแหบๆนิดนึงนะครับ <laughs> ดูนะครับว่าบึ้มยังไงครับเห็นไหมครับผมกด auto skip ไปครับ ด้วยความที่แบบเป็นคนใจร้อนนะครับแต่ไม่ร้อนใจ ก็เลย <laughs> บ้านบึ้มครับแล้วไม่ได้เล่นนานด้วยเออ โอ้ยนี่ครับบึ้มครับแต่ด้วยแบบ วี ไอ พี นะก็ทำให้แบบได้คูณสองมา ก็ต้องเล่นต่อนะครับ เฮ้ยขอใหม่ครับ พอเล่นใหม่ผมก็ <coughs> จะไม่กด auto skip นะครับจะกดบางจังหวะรอให้ ไอตัว late game ของผมมันเก่งก่อนนะครับเช่นตัวไอที่ซื้อมาใหม่ครับสองเก้าเก้าเนี่ย ไอ Camera Shield Shield หรือโล่ของคาเมล่าเนี่ย unit ฮีโร่ตัวตัวใหม่ที่ผมได้มานะครับ รวมทั้งไอเฮลิคอปเตอร์ที่น้องถ้าจำไม่ผิดนนหนึ่งสองสามถ้ายังไม่เปลี่ยนชื่อนะครับที่เขาให้มานะผมก็ใช้ยันลูกบวชแล้วครับ <laughs> ก็มีแค่นี้นะครับก็ใช้แค่นี้ก่อนละ เดี๋ยวจะลองไปสุ่มหาเนอะเหมือนกันนะครับไอ้ไททันอะไรนะ เวอร์ชั่นใหม่อัปเกรดแต่นี้เขาเรียกอะไรนะคาเมล่าเหรอ แต่ละ map นี่สังเกตเลยว่าชื่อนี่จะไม่เหมือนกันนะครับไม่ว่า map ใหม่ map เก่าหรือ map เพิ่งเกิดหรือ map เพิ่งมาแบบร้อนแรงครับ ชื่อบางทีก็ จะไม่เหมือนกันนะครับเช่น Skibi บางบาง map ก็ Skibidi เออบาง map Skibidu บาง map ก็ Skibidi Bomb Bomb เยอะๆ <laughs> คือผมหาเล่น map ใหม่เยอะเลยครับมันก็เลยแบบเออมีอะไรแหวกแนว นี่ครับ ก็ สร้าง <coughs> อืมไอตัวเฮลิมาก่อนนะครับ พอดีเสียงแหบนิดนึงนะครับเป็นหวัดนะครับ ก็ไม่ถึงหวัดหรอกอากาศเปลี่ยน โดนโดนลมช่วงเย็นครับก็เลยแบบ เสียง เสียงไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะครับมันก็จะแบบ พูดแหบๆหน่อยนะครับอ่ามาต่อครับนี่ ผมก็จะแบบวาง step เอาตัวเฮลิไว้ด้านหลังนะครับตามที่น้องแนะนำมาก็คงยังใช้แบบเดิมนะครับ ส่วนคนที่จะให้ unit ไม่ต้องให้นะครับผม ผมยิงครับ พูดเล่น คือจะใช้พวกที่มีไปก่อนครับ เพราะยังไงไม่ยากครับเดี๋ยวก็มี <laughs> คืออยากลองสุ่มอยากลองเปิดได้มาครับ แต่คนอื่นก็แบบโอ้ใช้เท่าไหร่นะ ใช้เหรียญไปเป็นแสนบางทีก็ยังไม่ได้เลยนะบางคนแบบ ไม่กี่แสนนะครับส่วนบางคนก็ไปซื้อมานะครับซึ่งซื้อมานี่หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับไปหาเอาเอง ผมไม่ทิ้งลิงก์ไว้นะครับ <laughs> ทิ้งลิงก์เดี๋ยวเดี๋ยวโดนปิดกั้น <laughs> เออมาต่อมาต่อ อ่าเดี๋ยวหามาโฆษณาขาย Robux เออขอเนื้อขอ กระโดดแบบ show off เลยนะครับเขาเรียกว่าท่าเหมือนอะไรนะเหมือนมาเวลอะ ท่าอะไรลืม <coughs> นี่ครับก็จะวางแล้วนะครับ นี่วางมาครับหนึ่งตัว ตีซ่าซ่าโอ้ออกสำเนียงลาวเลย <laughs> ตีช้าช้าครับ เออ อ่ะยิงเข้าไปลูกเออเดี๋ยวจะกด auto skip ครับเออยิงเข้าไปเพราะตอนแรกผมก็แบบนี้แหละครับใจร้อนไปหน่อย บ้านบึ้มเลยครับคราวนี้ผมก็จะแบบ ใจเย็นนิดนึงครับให้ ให้ unit ที่ late game ของผมมันเก่งก่อนนะครับ แล้วผมก็จะแบบค่อยมาตั้งใกล้ๆนะครับ เฮ้ยโอ้เท่เว้ย This is Sparta ถ้าใครเคยดูเรื่องนี้จะนึกถึงครับถือโล่แบบนี้ เออ ไอ้ท่า orange หาซื้อที่ไหนอะ ใน Roblox ไม่มีขายเลยอยากได้ orange ก็เอาท่านี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วผมงงมากเลย หรือว่าเป็น bug คือไม่ได้ยินเสียงเลยครับตอนที่ผมเล่นแล้วอัดคลิป ไม่ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ของ unit น่ะเซ็งหรือเป็น bug หรือเป็นเพราะแบบผมไม่ได้รีคอมนะผมเปิดแบบ เอ เอฟ เค ไว้ช่วงกลางวันนะครับ ถ้าใคร เจอมี list รายชื่อเพื่อนผม เอ้ยพูด เป็นเพื่อนกับผมก็จะเห็นผม on อยู่แบบนี้นะครับแต่ผมไม่ได้ on เล่นนะครับผมบอกไว้ก่อนผม เอ เอฟ เค ครับผมเจ้าพ่อ เอ เอฟ เค นะผมบอกไว้ก่อน ไม่ว่าแบบ Sword Warrior เหมือนกันครับมีแต่ตัวกับหัวใจเออเออไม่ใช่ คือจะเปิดเหมือน เอ ไอ ไว้ครับก็จะไม่อยู่นะครับเพราะว่าทำอย่างอื่นแล้วก็ไม่อยู่บ้านนะครับดังนั้นก็ถ้าใครจะซิปมาก็ ทำใจได้เลยนะครับว่า จะไม่ได้รับการช่วยเหลือแน่นอนครับ เว้นแต่ผมจะอยู่หน้าจอนะครับ ถ้าอยู่หน้าจอเนี่ยช่วยได้ครับเช่น Sword Warrior นะครับ Sword Warrior น่ะก็เหลือแค่ปีกแค่นั้นแหละครับไอ้ดาบห้าดาวก็ มีแล้วครับแล้วก็ฮีโร่แม่นางไฟเออร์ครับก็มีเรียบร้อยครับโอ้คนละเกมแล้วพี่โอเคครับมามาต่อครับ ส่วนไอ้ ToiletTowerDefense ก็ เหมือนเดิมครับ unit ผมก็คงเป็นชายก็คือ สายลับเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ด วี เอส ไททันเอ้ยไม่ใช่ไททันอะไรนะ Cameraman Headphone เอ้ย Headphone Woman Camera แล้วก็ไอ้ Spider Camera นะครับแล้วก็มีฮีโร่ตัวใหม่ที่ ผมได้ทำการกัดฟันซื้อมานะครับตั้งสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับเออ ไอชุดที่ผมใส่อะแพงกว่าไอ้สองเก้าเก้า เออ ชุดผมมีหลายเซตนะครับไม่อยากไม่อยากอวดนี่ เดี๋ยวค่อยว่ากันนี่ครับก็ เท่าที่เล่นมานะครับที่ผมไปถามน้องแล้วน้องเขาแนะนำมาครับก็ เห็นเขาว่าเก่ง late game นะครับก็ เลยผมก็เลยซื้อมาครับแล้วเนื่องจากด้วยว่าฮีโร่ตัวนี้เอ้ยหลงอีกละ unit ตัวนี้ ให้นึกถึงเรื่องสปาร์ตาสามร้อยครับผมก็เลยโอ้เท่ดีก็เลยแบบเออซื้อมาเลยครับ ก็เลยซื้อมาสองเก้าเก้า Robux นะครับ ตอนนี้ก็สะสมเงินก่อนนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้มีหยิบไม่ <laughs> ไม่ได้มี unit ตัวฟาร์มนะครับ ก็ทำให้แบบ เงินมันก็จะขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ นี่ครับ ก็จะใช้ spider อยู่ใกล้กับ คุณโล่นี่แหละ คุณโล่ Cameraman unit ที่ผมยังใช้หลักๆก็คือตัวเฮลินะครับ <laughs> ใช้จากใช้จากที่น้องนนท์หนึ่งสองสามให้มาเลยนะครับ ไอตอนผมเล่นนี่มันก็ไม่มีเอฟเฟกต์เสียงเลยเซ็งเลย แต่ด้วยที่แบบว่าอัดคลิปไปแล้วนะครับ ก็เลยแบบเออไม่เป็นไร เล่นไปเถอะ <laughs> ก็เอาเสียงเพลง ซาวด์แทร็กไปแล้วกันนะครับ นี่ครับผมกำลังสร้างมานะ พยายามจะลองทดสอบดูครับ อันนี้คือครั้งแรกเลยครับที่กลับมาเล่นในรอบ <coughs> ในรอบกี่เดือนครับ สองเดือนป่ะ <laughs> จำไม่ได้ละ ไอตอนจะกลับมาเล่นจริงๆจังๆเลยก็แบบว่าไปมีเรื่องกับเดอะตุ๊ดบูมซะ ก็เลยแบบไม่ได้เล่นไม่ได้ฟาร์มเลยครับ ก็อาจจะเก่งช้าคนอื่นหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันก็ทำให้แบบ ผมจะหา unit เทพก็หาง่ายๆนะครับ ซึ่งน้องๆก็คงจะรู้กันนะครับ ถ้าหา unit เทพที่แบบ <coughs> มีขายหรือแลกเปลี่ยนได้ยังไงก็หาได้อยู่แล้วครับ นี่คือข้อดีของแบบนี้นะครับ อ่าใกล้ละใกล้ละ กดอัพไป ชอบไอ้ตรงถือ เอ็ม สิบหก เนี่ยครับ แต่มันไม่มีเสียง นี่ครับท่าใหม่ที่ผมซื้อมานะครับ เฮ้ย กดผิดกดผิด เอ้ยนี่เชลคาเมล่าแมนที่ชื่อเต็มของเขานะครับ ตามความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ ความเก่งกาจก็ late game นะครับ เก่ง ระดับกลางครับ ก็สมกับเป็นฮีโร่เสียตังค์ครับ อนาคต ไม่รู้จะมีตัวไหนมา เดี๋ยวผมจะ ทำการซื้อมานะครับ จะซื้อมา ซื้อมาแรกๆเลยครับ แต่บางทีผมก็ไม่ได้ค่อยได้ติดตามของ ของ map นี้นะครับ เพราะ map นี้ อัพเร็วมาก ผมไปเล่นแบบอื่นอยู่ มี map มี map หลาย map ที่ผมเล่นนะครับ แต่ไม่ได้เอามาลงคลิปนะ ความเท่นะครับ โล่ออกจะสีออกทองนะครับ ก็ ถือว่าเท่พอสมควรนะครับ ใส่ชุดทหาร โอ้ ศูนย์จุดเจ็ด วิเลเวลเฮ้ย อัพเลเวลห้า น่าจะเต็มเลเวลห้านะครับ ก็ลบไป ศูนย์จุดสองห้า วิ ก็น่าจะเหลือประมาณ ศูนย์จุดห้า วินะครับ ระยะลี่ยี่สิบ ยี่สิบ <laughs> radius radius คือครึ่งวงกลมแล้วของในแบบ มันวัดหน่วย damage ก็ สี่พัน ถึง บวกหมื่นเลยนะ อันนี้มัน มัน damage มันตรงๆเลยเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ผมก็พยายาม ดูแล้วน่าจะอยู่แล้วครับ ก็ จะกด auto skip ยาวๆเลยครับ ก็อัปเกรด <coughs> เฮลิให้เต็มแล้วครับ ให้กลายเป็น Titan Cameraman น้อยนะครับ ต้องพูดว่า mini Titan Cameraman น้อย มาช่วยยิงครับ หลังจากที่เบื่อ unit เดิมๆนะครับ ผมก็ เอามาใช้นะครับ เป็น unit เสียตังค์ นะครับ เสียตังค์ของระบบเกมนะครับ ไม่แบบไม่ใช่แบบที่แบบไปซื้อกับผู้เล่นอื่นนะครับ หรือซื้อตามเว็บนะครับ คือซื้อมาเลยครับ ก็เลยจะได้รู้ว่า เออ มัน มันเท่ไหม โอ้เท่นะครับ คือแบบเวลาตี ตีแก๊ง Toilet เนี่ย มันจะเหมือนสะท้อนแสงครับ เห็นไหมครับแบบปิ๊ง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  เอ้ยแต่เสียงไม่มี เสียง เสียงเอฟเฟกต์ไม่มีคงเลย เดี๋ยวเอาไว้ข้างหน้าแล้วกันครับ ขอไปฟาร์มก่อนครับ แล้วก็ จะพยายามสุ่ม อัปเกรด Titan ที วี Man ให้ได้นะครับ ผมจะดองไปสักแสนหนึ่งครับ แล้วก็กดดู จะไม่ซื้อกับผู้เล่นอื่นนะครับ ผมจะสุ่มอย่างเดียวครับ เพื่อความบันเทิง <laughs> เออ อันนี้คือผมเล่นระดับ medium นะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้เล่นนานนะครับ การวาง unit อะไรก็จะวางแบบ ไม่ได้แบบกะระยะหรือแบบมีแบบแผนอะไรมากมายนะครับ อยากวางตรงไหนวางตรงนั้นครับ เน้นใกล้ที่สุดครับ เพื่อความเร็ว เออทีครับ ใกล้จบละ เฮ้ย ยังดิ สามสิบ wave ใช่ไหม ผมก็เน้นขายครับ แล้วก็จะเอามาตั้งใกล้ๆนะครับ ตาม step ผมครับ ไม่มีอะไรมากครับ ตั้งใกล้ไว้ก่อนได้เปรียบครับ <laughs> คือให้มันจบเร็วไม่ใช่เหรอครับ เพราะว่าก็คือกันอยู่แล้วครับ ต่อไปก็จะลองระดับ hard ตามมาด้วย nightmare ครับ nightmare ไงเดี๋ยวก็ จะช้าหน่อยนะครับ แต่ลงแน่นอนครับ เพราะว่าผมก็ กลับมาฟาร์มแบบนี้แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ฟาร์มแน่นอน <laughs> เออ โอ้ แต่โล่เป็นสีฟ้าผมไม่ชอบเลย มันดูยังไงไม่รู้ ไอ้โล่แบบเงินเงินแบบทองทองเท่ว่ะครับ มันสะท้อน <laughs> เออ สีฟ้าแบบโป่ง เป็นยังไงไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าเก่ง ถ้าเก่งกันสตันได้ กันอะไรได้ โอเคครับ น่าจะผ่านชัวร์แล้วครับ เรียบร้อยครับ ถือว่า โอเค อ่า น่าจะผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีปัญหาแล้วครับ ชัวร์ละ เรียบร้อยครับ ก็ ถือว่าจบนะครับสำหรับ unit เอ้ย unit Shield Cameraman นะครับ ชุดลายทหาร ถือว่าเท่ไปอีกแบบอะครับ แต่เป็น unit ที่ผมว่ามัน late game อะครับ เก่งช้า เออ มาละ มาละ มีเป็น เออ น่าจะผ่าน ผ่านแล้วครับ ชัวร์ละ อันนี้คือเต้นรอเลยนะครับ อ่า มาวางส่งท้าย <laughs> เลยไม่เออ ลืม ลืมวางทีๆเลยไม่รู้ว่ามันจำกัด unit เท่าไหร่ บอส สองจุดศูนย์ ทรงผมเท่จริงๆ เวฟสามสิบแล้ว แล้วก็ชนะเรียบร้อย โอ้ วี ไอ พี มันดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> โอ้ ที่ผมเล่นเนี่ยห้องเนี่ยมันเหมือนปิงเยอะนะครับ มันเหมือน delay อ่ากลับมาที่ล็อบบี้แล้วครับ ก็เป็นถือว่า น่าประทับใจนะครับสำหรับฮีโร่สุดเท่โล่ออกกึ่งกึ่งเงินทอง ไม่รู้ทองหรือเงิน แต่แปลงร่างสุดท้ายเป็นโล่ โล่พลาสติกสีฟ้านะครับ โอ้โหพูดเขาซะเสียของเลย อ่าก่อนจากก็ขอกลับหลัก เอ้ย กระโดดกลับหลัง โชว์ไม่รู้สาวจริงหรือสาวปลอม ผมสันนิษฐานเลยผู้ชายครับ แต่งตัวเป็นผู้หญิง เธอเธอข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 อไททันทีวีแมนหน่อย เฮ้ย อันนี้ก็ <laughs> ฉันเดียวอย่างเดียวเลย ผมไม่เคยเพิ่งจะรู้นะครับว่าเขามีเคม วี ไอ พี ด้วย มาเช็ค วี ไอ พี แล้วมันจะได้ของโอ้เสียดายเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับ ก่อนจากขอ ขอ ขอ ขออัปเกรดหน่อย ขอไททันทีวีแมน ดู ดูดูดู ดู ให้แต่ละตัวมา ได้แต่ถอนหายใจ เอ้ย จะเอาอัปเกรดทีวีแมนไม่ใช่ลาทีวีแมนเอ้ย มีแล้ว นี่ครับ นี่ครับ unit ผม ก็จะมีเท่านี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังได้ยาก ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ต้องคิดครับ อ่าหมดตูดแล้วครับ ไป ได้เวลา ไปแล้วครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ